ความสมัครสมานสามัคคีของชาวพุทธปรากฏให้เห็นตลอดเดือนมกราคม จากการที่คณะพระธรรมยาตราและสาธุชนทั้งหลาย ใช้วันเวลาอย่างรู้คุณค่า ดำเนินกิจกรรมในโครงการธรรมยาตรา เส้นทางพระผู้ปราบมารปีที่แปด เปิดโอกาสให้ชาวพุทธได้เข้ามามีส่วนร่วมในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา เพราะเห็นถึงความสำคัญของศาสนสถานประจำชุมชน ซึ่งเป็นศูนย์รวมใจชาวพุทธมาเนิ่นนาน งานบุญมหากุศลครั้งนี้มีสาธุชนจากหลายพื้นที่ตั้งใจมาสั่งสมบุญร่วมกับชาวพุทธในชุมชนณวัดคลองขวางจังหวัดนนทบุรี ในพิธีได้รับเกียรติจากคุณจุลพัฒน์วงเมืองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดคลองขวางเป็นประธานฝ่ายฆราวาส และได้รับความเมตตาจากพระสมุน้ำเพชรนิติสาโรผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดคลองขวางท่านประธานสงฆ์ และคณะสงฆ์มาเป็นเนื้อนาบุญให้แก่สาธุชนทั้งหลาย ซึ่งทุกท่านในที่นี้ล้วนปลื้มปีติใจ ที่ได้มีโอกาสมาสั่งสมบุญใหญ่ร่วมกัน และถือเป็นโอกาสสำคัญสำหรับเยาวชน ที่ได้เข้ามาซึมซับวัฒนธรรมอันดีงามของชาวพุทธส่งเสริมให้ผู้คนในชุมชนสมัครสมานสามัคคีกันยิ่งขึ้น ความร่วมมือในการสืบสานภารกิจธรรมยาตรา สร้างแบบอย่างที่ดีงามให้เกิดขึ้นในสังคมไทย และนำมาซึ่งความประทับใจจากการได้เห็นภาพความสามัคคีของพุทธบริษัทสี่ในพื้นที่ ที่เข้ามามีส่วนร่วมในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา นับเป็นประสบการณ์อันทรงคุณค่า ในการสืบสานภารกิจธรรมยาตราให้คงอยู่สืบต่อไปในเส้นทางพระผู้ปราบมาร เพื่อประกาศคุณความดีอันไม่มีประมาณของมหาปูชนียาจารย์ และเปิดโอกาสให้ชาวพุทธทั่วทุกสารทิศ ได้เข้ามาสั่งสมมหากุศล ดึงความสนใจและความเลื่อมใสศรัทธาให้กลับมาตั้งไว้ในพระพุทธศาสนาอย่างมั่นคง เพื่อการร่วมกันจรรโลงไว้ซึ่งความรุ่งเรืองของบวรพระพุทธศาสนาในสังคมไทย
เป็นสิ่งที่ควรควรทำเป็นอย่างยิ่งเลยทั้งบ้านทั้งวัดทั้งเฉพาะศาสนาจะจะมั่นคงอยู่ได้มันก็ต้องมีสามส่วนใช่ไหมมีบ้านมีวัดมีโรงเรียนต้องร่วมกันขับเคลื่อนร่วมกันช่วยกัน ถ้าสามารถทำได้นะกระจายไปให้ทั่วให้ทั่วทั้งทุกจังหวัดหรือทุกอำเภอเนี่ยมันก็เป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่จะได้ช่วย ให้พุทธศาสนาของเรา มีความมั่นคงมากๆยิ่งขึ้น
เขาจะมีความ ซึมซับโดยเฉพาะด้านกิจกรรมดีๆเพื่อตัวเขาเองและก็เพื่อการเรียนรู้ที่ดีที่สุด การทำกิจกรรมก็คือการเสียสละละทุกอย่างเพื่อประโยชน์ส่วนรวมนี่คือจุดประสงค์หลักของนักเรียนก็คือต้องการให้เด็กเขาได้เป็นคนดีพร้อมที่เป็นกำลังสำคัญของสังคมต่อไปครับ
การที่ทำให้นักเรียนได้เข้ามาทำกิจกรรมอย่างนี้ค่ะ ดิฉันคิดว่าจะทำให้นักเรียนเนี่ยมีจิตใจอ่อนโยนมากขึ้นนะคะแล้วก็จะทำให้เขาเนี่ยได้เข้ามาเรียนรู้วัฒนธรรมชาวพุทธมาสืบสานในสิ่งที่เขาอาจจะมองไม่เคยเห็นนะคะถ้าเกิดว่าโดยลำพังแล้วถ้าไม่มีโครงการนี้ก็อาจจะไม่มีโอกาสได้เข้ามาเลยก็ได้
ตลอดระยะเวลาที่คณะพระธรรมยาตราจาริกมาบำเพ็ญสมณธรรม นับว่าเป็นโอกาสดีสำหรับเยาวชนที่ได้เข้ามาขัดเกลาจิตใจด้วยการฟังธรรมและปฏิบัติตามแบบอย่างที่ดีงาม พร้อมทั้งยังได้มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมด้วยตนเอง ส่งผลให้เกิดความรักความเข้าใจมากยิ่งขึ้น จนเกิดเป็นความหวงแหนที่มีต่อพระพุทธศาสนา บรรยากาศภายในวัดคลองขวางทำให้ซึมซับอารมณ์สบาย ความสงบร่มรื่นเช่นนี้เป็นสิ่งที่ต้องหวงแหนไว้ให้อนุชนรุ่นหลัง ด้วยเหตุนี้คณะพระธรรมยาตราจึงได้ร่วมกับสถานศึกษาและชุมชนรอบวัดคลองขวาง ดำเนินกิจกรรมทำนุบำรุงศาสนสถานแห่งนี้เป็นประจำทุกปี
การที่ที่เราได้เชิญให้เด็กๆนั้นชวนชวนให้เด็กๆนั้นได้มาเข้าวัด มาทำความสะอาดวัด มาทำบุญในวัด ก็เพื่อให้พัฒนาจิตใจของเด็กนั้นได้มีความอ่อนโยนมากขึ้น ถ้าทุกคนทุกฝ่ายได้ร่วมมือร่วมใจกันนะคะ ก็จะทำให้พุทธศาสนาของเรา มีความเจริญรุ่งเรืองยั่งยืนยาวนานมากขึ้นค่ะ
ได้ทำความสะอาดล้างห้องน้ำให้แก่วัดคลองขวางค่ะ ตอนแรกห้องน้ำก็สะอาดแต่ยังไม่มาก พอล้างก็ดีขึ้น หลังจากที่หนูทำความสะอาดแล้วได้ประทับใจในฝีมือตัวเองในการล้างห้องน้ำพอเห็นห้องน้ำสะอาดแล้วทำให้รู้สึกอยากเข้าค่ะ
หนูได้มาทำความสะอาดห้องน้ำที่วัดค่ะ ด้วยการขัด ถูพื้นขัดพื้นค่ะ หนูได้ทำความสะอาดกับร่วมกับเพื่อนๆ และทำให้ห้องน้ำที่วัดสะอาดขึ้นมากเลยค่ะ หนูรู้สึกอิ่มบุญอิ่มใจที่ได้มาทำความสะอาดที่วัดแห่งนี้ค่ะ
มาทำความสะอาดวัดก็สนุกค่ะ เพราะว่ามีเพื่อนๆช่วยกันค่ะ พอเพื่อนๆมาช่วยกันเยอะก็ทำให้ไม่เหนื่อยเลยค่ะ พระธรรมยตาถ้ามาช่วยกันทำความสะอาดที่วัดคลองขวางหนูก็จะมาช่วยอีกค่ะ
ตอนแรกก็สะอาดแต่สะอาดยังไม่มากค่ะ พอหลังจากที่มาทำเสร็จสะอาดกว่าเดิมค่ะ รู้สึกภูมิใจในการที่ตัวเองมาทำความสะอาดที่วัดและได้อิ่มบุญกลับบ้านอีกค่ะ หลังจากเห็นห้องน้ำสะอาดแล้วรู้สึกมีความสุขมากขึ้นค่ะ สบายใจค่ะ ได้บุญกลับบ้านไปค่ะ
การปลูกฝังเรื่องราวเกี่ยวกับบุญกุศล จะทำให้เยาวชนรักในการทำความดี และความสนุกสนานจากการได้ทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆ ยังได้นำมาซึ่งความสนใจ ใส่ใจในการทำนุบำรุงศาสนสถาน เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีงามให้นำมาปฏิบัติในครั้งต่อไป และในภายภาคหน้าจะได้มีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจให้ประพฤติตนตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรมอันดีงาม นับว่าเป็นประโยชน์ต่อทางวัด และก่อให้เกิดประโยชน์ต่อตัวเด็กโดยตรง อีกทั้งยังส่งผลไปสู่ผู้คนในชุมชน ได้ติดตามมาร่วมกิจกรรมในครั้งต่อไป และยินดีที่จะให้การสนับสนุนเป็นประจำทุกปี ผลดีที่เกิดขึ้นย่อมหวนคืนสู่พระพุทธศาสนาอย่างถาวร